ขึ้นมาชมวิวบ้างก็ไม่เลวนะคะ
ไม่ได้ชมวิว นึกถึงอนาคตของบริษัท จริงสิ เจอตัวไอรีนหรือยัง
เมย์บอกว่าประวัติเป็นของปลอมค่ะ
จงใจวางแผนจะให้ของจริงได้ยังไง ต่อไปจะจ้างใคร ต้องตรวจสอบประวัติข้อมูลให้ดีซะก่อนนะ
ฉันจะระวังค่ะ
ผมว่าเรื่องของไอรีนไม่ธรรมดา ลำพังแค่คนเดียววางแผนไม่ได้ขนาดนี้ ในบริษัทน่าจะ มีพวกเดียวกัน
หมายความว่ามีเกลือเป็นหนอนเหรอคะ
ถึงมีก็ไม่แปลก เธอต้องช่วยกันสังเกตในบริษัท ว่ามีใครน่าสงสัยไหม
แล้วต่อไปจะทำยังไงคะ
ยังไม่รู้
จะไปทำงานก่อน ใครกันที่น่าสงสัย เกลือเป็นหนอน อีวาบ้าช้อปปิ้งเที่ยวกลางคืน เขาขายบริษัทเหรอ ช่วงนี้ไม่เห็นใช้กระเป๋าใหม่ไม่เหมือนรับเงินใครมา ลูกของอีริกใกล้คลอดแล้วต้องใช้เงินหรือว่าเขา แต่ถ้าถูกจับได้ก็อยู่วงการนี้ไม่ได้คงไม่กล้าหรอก เคนนิตเป็นคนเก่ง มีคุณสมบัติเป็นสายลับแต่ตอนนี้อยากเลื่อนตำแหน่งก็ไม่น่าทำเรื่องแบบนั้น หรือว่าจะเป็นริงโก้ เพิ่งมาอยู่ไม่มีเส้นสายด้วย หรือว่าเป็นเขา
อืม ทำไมคุณถึงจ้องผมตลอดเลย
เปล่านี่
อืม
ข้าวเม็ดใหญ่จัง
จริงเหรอ อะไรเป็นไปไม่ได้ผมกินสลัดนี่ ตรงไหนอ่ะ
คุณไม่มีอารมณ์ขันเลย ขอทางหน่อย
กำลังจะถึงบ้าน รู้แล้วทำงานเถอะโอเคบ๊ายบาย
ฮะพี่จักรยานกับวูดดี้
มิสเตอร์คัง
ไฮพี่จักรยาน
บังเอิญจัง
บุพเพสันนิวาสเป็นไงอยู่จนชินหรือยัง
ชินครับที่นี่เงียบสบายที่สำคัญเพื่อนบ้านน่าคบทุกคนเลยนะ
ผมอยากขี่วูดดี้
ขายังไม่ถึงนะ
อืม เอ๊ะ น้ำหมดแล้วนี่ครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้อให้
อ๋อ ฉันซื้อให้
เฮ้ย ไม่ต้องหรอก ไม่ต้อง
ฉันคอแห้ง มิสเตอร์คังเอามะ
อืม
รอตรงนี้นะ
ขอบคุณครับ นี่ชอบวูดดี้มากเลยเหรอ
ฮะใช่ครับ
นี่ข้าวกล่องที่เคยให้อะไม่อร่อยเลยนะ
ไม่หรอก กับข้าวที่คุณแม่ทำอร่อยที่สุดในโลกเลย
ว้าว กล้าพูดได้ยังไงกันน่ะเธอน่ะถูกคุณแม่ล้างสมองแล้วรู้ตัวบ้างไหม
พี่ขี่วูดดี้ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ นี่ยืนตรงนี้นะ ดูดีๆ
อืม โอ้ <laughs> ฮ่า <laughs>
<laughs>
โอ้